สวัสดีครับ ผมนายธนกิจนามสกุลตระกูลคงสิงห์ขอนรหัสนิสิตหกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองสองเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับโจทย์ข้อสองนะครับ โจทย์ให้คานนี้มานะครับ รับแรงสม่ำเสมอ สี่สิบ กิโลนิวตัน คานยาว ห้า เมตรนะครับ หน้าตัดคานเป็นลักษณะกว้างยาวหนึ่งคูณหนึ่งเมตรนะครับ เขาให้หาจุดโก่งตัวสุดของคานนะครับ โดยให้วัสดุเป็นเหล็กอลลอย เอ แซด แปดสิบ นะครับ ซึ่งค่า E เท่ากับ สี่สิบห้า กิกะปาสคาลนะครับ ที่ทำขั้นแรกแล้วก็ เขียนสมการ สมการ m นะครับ ก็คือ dm ส่วน dx เท่ากับ v เท่ากับลบ wx บวก c หนึ่งนะครับ ซึ่งอินทิเกรตข้อนี้ก้อนนี้นะครับ ก็จะเป็น e i ตัวนี้จะเป็น d กำลังสอง y ส่วน dx กำลังสองนะครับ เท่ากับ m x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง w x กำลังสองบวก c หนึ่ง x บวก c สองนะครับ ที่ขอบฝั่งนี้นะครับ พบว่า x เท่ากับศูนย์และ m เท่ากับศูนย์นะครับ แทนไปในสมการนะครับ ตรงนี้จะได้เป็นศูนย์นะครับ เท่ากับ c สอง เงื่อนไขขอบเขตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอบฝั่งนี้ความยาวผมจะให้เป็น L นะครับ ซึ่งมันจะได้เป็น x เท่ากับ L แล้วก็ m เท่ากับศูนย์นะครับนำไปแทนในสมการตรงนี้นะครับ m กับ L จะได้เป็นศูนย์เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง w l กำลังสองบวก c หนึ่ง l ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างตรงนี้ c หนึ่งมันจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง w l นะครับ ซึ่งเอา c หนึ่งเนี่ยกลับไปแทนสมการตรงนี้อีกรอบนะครับ แทนแล้วจะได้เป็น E I d กำลังสอง y ส่วน dx กำลังสองนะครับ เท่ากับ mx เท่ากับหนึ่ง ลบหนึ่งนะครับส่วนสอง wx กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง wlx นะครับ อินทิเกรตครับบรรทัดนี้ ตรงนี้จะได้เป็น dy ส่วน dx นะครับ ซึ่งมันก็คือเซตาผมจะเขียนย่อๆว่า ei เซตานะครับ เท่ากับลบหนึ่งส่วนหก w x กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสี่ w l x กำลังสองบวก c สามนะครับ <coughs> ซึ่ง ตรงนี้เราอินทิเกรตอีกรอบอีกนะครับ ได้เป็น e i y เท่ากับลบหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ w x กำลังสี่บวกหนึ่งส่วนสิบสอง w l x กำลังสามบวก c สาม x บวก c สี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นอีกสมการที่สอง ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ เมื่อ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์นะครับ มันจะได้ศูนย์เท่ากับ c สี่ ตรงนี้นะครับ แทนเราจะได้ c สี่ อีกที่หนึ่งนะครับ ขอบเขต x เท่ากับ L นะครับ ได้ y เท่ากับศูนย์ แทนในสมการที่สองนะครับ จะได้เป็นศูนย์เท่ากับลบหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ w l กำลังสี่ บวกหนึ่งส่วนสิบสอง w l กำลังสี่ บวก c สาม l นะครับ คิดแล้วได้ c สามเนี่ยจะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ w l กำลังสามครับ รวมแล้วจะได้เป็น y เท่ากับ w ส่วน ยี่สิบสี่ ei นะครับ ตรงนี้จะเป็นลบ x กำลังสี่ บวก สอง l x กำลังสาม ลบ l กำลังสาม x เกิดการทรงตัวสูงสุด ที่ x เท่ากับ l ส่วนสองนะครับ สมการ y max เนี่ย จะเท่ากับ ห้า w l กำลังสี่ส่วน สามแปดสี่ ei นะครับ แทนค่านะครับ ค่า l ลงไป จะเป็น ห้า w ก็คือ สี่สิบ นะครับ คูณ สิบกำลังสาม l เนี่ยคือ ห้า ทั้งหมดกำลังสี่ ส่วนใน สามแปดสี่ ตรงนี้เป็น สี่สิบห้า คูณ สิบกำลังเก้านะครับ คูณกับค่า i ค่า i เนี่ย i สำหรับรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบสอง bh กำลังสาม เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้กำลังสามนะครับ คิด i ได้ แปดจุดสามสาม คูณ สิบกำลังลบหก นำค่า i ตรงนี้ ขึ้นไปแทนข้างบนนี้นะครับ เราคิดเลขออกมา จะได้ ศูนย์จุด แปดหกแปด เมตรนะครับ คือ ค่าที่ตรงนี้จะโก่งตัวลงมานะครับ